เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับ เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า เฟิ่งห่าวของเรานั่นเองนะครับทุกคน วันนี้ เรามาถึงตอนที่ 183 กันแล้วนะครับทุกคน ก่อนที่ทุกคนนะครับ จะเข้าไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะทุกคน หากใครนะครับ อยากจะเข้าไปอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใคร ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางแฟนเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารกันเลยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ท่านพ่อ ท่านแม่ ฮาวเอ๋อ บัดซบ ข้าดันลืมเรื่องนี้ไปเสียได้ ใช่แล้ว นี่เป็นความสะเพร่าของเราเอง แค่ขอบเขตเทวะคนเดียวจะปกป้องตระกูลเฟิ่งได้อย่างไรกัน พวกเจ้าทุกคนจงหยุดมือซะ มิเช่นนั้นข้าจะฆ่าพวกมันให้หมด ฮาวเอ๋อ ฆ่าพวกมันเลยสำหรับตระกูลเฟิ่งแค่เจ้ารอดไปได้ก็พอแล้ว ไม่ พวกท่านทุกคนคือครอบครัวของข้า หากไม่มีพวกท่านก็ไม่นับว่ามีตระกูลเฟิ่ง มันไม่สำคัญว่าข้าจะแข็งแกร่งเพียงใด ฆ่าตัวตายซะ แล้วข้าจะปล่อยพวกมันไป ได้เลย รอสักครู่ให้ข้าปรึกษาเรื่องงานศพก่อน ฮาวเอ๋ออย่าไปฟังมัน ต่อให้เจ้าฆ่าตัวตายไป มันก็ไม่ปล่อยพวกเราไปหรอก ฮาวเอ๋ออย่าทำเช่นนั้นเลย แม่ขอแค่ลูกปลอดภัยก็พอแล้ว ฮ่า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  พวกเจ้าตระกูลเฟิง มีลูกหลานที่กตัญญูจริงๆ พี่น้องทุกท่าน เฟิงหาวคงต้องขอตัวไปก่อน ข้าขอฝากฝังตระกูลเฟิงไว้กับพวกท่านทุกคนด้วย เจ้าเด็กโง่ เจ้าคงจะไม่ทำจริงๆใช่ไหม ลงมือ อ้ายนี่มันอะไรกัน พื้นที่กักขังต้นไม้ พี่ไผ่อี้ยังรู้ทันข้าด้วย ขอบคุณมาก เข็มกลืนเทพ เขาทำเช่นนั้นได้อย่างไรกัน เข็มกลืนเทพนี้จะผิดแปลกพิสดารเกินไปแล้ว ไม่สามารถป้องกันมันได้เลยจริงๆ ท่านพ่อ ท่านแม่ ฮาวเอ๋อ มันลูกอกตัญญู ลูกทำให้พวกท่านต้องผิดหวัง ฮาวเอ๋อ ลุกขึ้นเร็ว ไม่เป็นไรหรอก พวกเราไม่โทษเจ้าหรอก เจ้าเด็กนี่ น่าอิจฉาจริงๆ อย่างน้อยเขาก็ยังมีบิดามารดา พวกเจ้าคุยกันไปก่อน ข้าจะไปดูข้างนอกเสียหน่อย ก่อนหน้านี้ข้าได้ยินมาจากคนของอาณาจักรละเวอหยิว บอกว่าเชิงหนานเป็นเด็กกำพร้า ดังนั้นเจ้าควรสนใจเขาหน่อยนะ ทำไมข้าต้องสนใจเขาด้วย ตอนที่ 184 เจ้าหนูเฟิง เจ้ามาได้ทันเวลาพอดีเลย คารวะฝ่าบาท สุภาพเกินไป หากคราวนี้สามารถตีวงล้อมนี้แตกได้ ข้าคิดว่าในราชวงศ์จินคงไม่มีใครกล้าบุกรุกอาณาจักรชีหลานแล้ว นี่ข้าขอบอกพวกเจ้าเลย ว่าอย่าเพิ่งรีบดีใจไป ลองมาดูนี่ก่อน กองกำลังพันธมิตรเหล่านี้อาจจะมีมากถึงล้าน จอมพลยุนเรามีพลทหารกี่นาย หากรวมที่เหลืออยู่ราวๆ 60,000 นาย ก็มีประมาณ 100,000 นายขอรับ เฮ้ย ไม่คิดเลยว่าพลทหารนับล้านของอาณาจักรชีหลานจะเหลืออยู่แค่นับหมื่นนับแสนนาย แล้วอย่างไร เจ้าหนูเฟิง เจ้า อย่า นี่มันวิชาฝ่ามือชนิดไหนกัน มุราพลิกฟ้า เคล็ดวิชาใหม่ที่น้องห่าวเพิ่งได้เรียนรู้มา นี่มันบ้าอะไรกัน น่าสะพรึงเกินไปแล้ว ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรชีหลาน บรรพชนตระกูลหัว เจ้าหนุ่มนี่นับเป็นโชคดีสำหรับอาณาจักรของเราจริงๆมิใช่ว่านายน้อยบอกว่ามันอยู่แค่ขอบเขตเทวะหรอกหรือ มันอยู่แค่ขอบเขตเทวะ ทว่าเคล็ดวิชาของมันค่อนข้างพิเศษ ข้าก็ไม่รู้ว่ามันคือเคล็ดวิชาลับอะไร แต่พลังของฝ่ามือนี้อยู่เหนือขอบเขตเทวะแน่นอน หากอยู่แค่ขอบเขตเทวะแล้ว ยังมีพลังถึงขนาดนี้ หากอยู่ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ข้าเกรงว่าทั้งตระกูลของเราคงจะถูกทำลายเป็นแน่ มิผิด คนผู้นี้จะปล่อยไปไม่ได้ แย่แล้ว พวกมันจะเริ่มลงมือแล้ว นี่มันขอบเขตศักดิ์สิทธิ์เพียงคนเดียวของอาณาจักรชีหลาน บรรพชนตระกูลหัว อีกฝ่ายส่งขอบเขตศักดิ์สิทธิ์มาถึงสองคน ช่างให้เกียรติกันเสียจริง ให้เฟิ่งหาวสนใจอยู่กับขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองไปเถอะ ส่วนพวกเราคอยจัดการคนอื่นๆ ปีศาจหนีแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าคิดหนีหรือ อย่าแล้ว นั่นมันหมอกพิษ ตอนที่185จงปัดเป่าหมอกพิษนี้ซะ นี่มันพิษ บัดซบ เสร็จมันจนได้ มันใช้พลังของพวกเราเพื่อกระจายหมอกพิษ ถึงคราวของข้าแล้ว ล้อมข้างั้นหรือ เจ้าหนูช่างกล้ายิ่งนัก ที่มาท้าทายขอบเขตเทวะ หลายสิบคนด้วยตัวคนเดียว รวมพวกเราด้วยสิ เจ้าหนู เจ้าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ ทำไมมันฟังดูแปลกๆ จะบอกว่าข้าไม่ใช่มนุษย์งั้นหรือ พลังของมุราพลิกฟ้าสามารถพุ่งไปได้ถึงพลังของขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่หนึ่งรากฐานขั้นที่สองเลยทีเดียว ทว่า ด้วยร่างกายของข้าในปัจจุบันคงจะทนไม่ไหว แต่หากเป็นวิธีนี้น่าจะพอทนได้อยู่ แขนกินแลน เจ้าเด็กนี่มีเคล็ดวิชาลับมากกว่าหนึ่งงั้นหรือ ช่างกระไรฆ่ามันซะ เจ้านี่ ให้ข้าจัดการเอง ขอบคุณท่านบรรพชนตระกูลหัว ตายซะ บัดซบ มูลาพลิกฟ้าในตอนนี้ยังไม่มีพลังเพียงพอที่จะจัดการเจ้าขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าข้าได้ ข้ายังต้องการเวลาอีกนิด เจ้าหนู นี่คงจะเป็นขีดจำกัดของเจ้างั้นสินะ ไม่ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป มันจะต้องทำลายฝ่ามือได้แน่นอน ฝ่ามือเพลิงเทพ เจ้าหนูเฟิงข้ามาแล้ว ฮึฮึให้ข้าช่วยเจ้าเอง พี่เชิงนานเจ้าไม่ได้ถูกเวลาพอดีเลย ล้นหาที่ตาย ถอยทัพ แย่แล้วนี่มันควันพิษ ไม่คิดเลยว่ากองกำลังพันธมิตรนับล้านจะพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ นั่นสิ ตัวข้าเองก็อยู่ในสงครามมาหลายปี นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นสถานการณ์เช่นนี้ ตราบใด ที่จัดการขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองนั้นได้ สงครามนี้ก็จบลงแล้ว พี่เชิงหนาน ตอนนี้ถึงคราวของเจ้าแล้ว ตอนที่186หอกทะลวงฟ้า อาณาเขตแรงโน้มถ่วงเร้นลับ เกิดอะไรขึ้นกันเหตุใด จู่ๆตัวข้าถึงหนักจนขยับไม่ได้กัน พี่เจียง เจ้าสารเลววันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ เข็มกลืนเทพ พี่เจียงข้าจะล้างแค้นให้ท่านเอง อาณาเขตแหลงโน้มถ่วงเล่นลับ อะไรกัน เจ้า ไม่มีใครบอกเจ้างั้นหรือว่าอย่าหันหลังให้ศัตรู พวกเราชนะแล้ว อาณาจักรชีหลานรอดแล้ว เขาเอาชนะขอบเขตศักดิ์สิทธิ์สองคนได้ เฉิงหนาน เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> ข้าคิดว่าข้าทนไม่ไหวแล้ว <laughs> อย่าพูดเช่นนั้นสิ เจ้าจะต้องไม่เป็นอะไร หญิงเอ๋อ ก่อนตาย ข้า มีความปรารถนาหนึ่งอย่าง พูดมาเลย หญิงเอ๋อชาติหน้า เจ้าช่วยแต่งงานกับข้าได้หรือไม่ ข้า หญิงเอ๋อ ข้าใกล้จะ ทนไม่ไหวแล้ว เจ้า สัญญากับข้าไม่ได้ งั้นหรือ ได้ ข้าสัญญา จริงหรือ เจ้า เมื่อคู่นี้แกล้งทำงั้นหรือ ฮึข้าไม่สนใจเจ้าแล้ว ยิงเอ๋อเจ้าห้ามคืนคำนะ ตาเท่า หลานสาวเจ้ากำลังถูกลักพาตัวไปนะ ฮึหากเจ้านี่เป็นหลานเขยข้าข้าก็ยินดี หากยอมจำนนจะละเว้นโทษตาย หากยอมจำนนจะละเว้นโทษตายหากยอมจำนนจะละเว้นโทษตาย พวกเรายอมจำนน ของกำลังพันธมิตรนับล้านยอมจำนน เช่นนี้อาณาจักรชีหลานของเราต้องเกิดใหม่แน่นอน กองกำลังพันธมิตรนับล้านยอมจำนนงั้นหรือ พวกเจ้า ทำให้อาณาจักรระดับสูงต้องอับอายช่างน่าสมเพชยิ่งนัก ใครกัน และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมมาลงต่อให้อีก 4 ตอนเลยนะครับ หากพูดผิดหรือว่าอ่านติดขัดตรงไหนนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนไว้ด้วย ณ ที่นี้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ